สุขภาพดีนะครับ แต่ว่าไอนิดหน่อย อาจจะได้ยินเสียงไออยู่บ้าง ผมก็จะน้อมรับ ข้อเสนอของท่านสมชายนะครับ ว่าอย่าไปกลัว และผมบอกว่าผมไม่กลัวจริงๆ ถ้าคุณลงท้องถนนนะผมก็จะลงท้องถนนด้วย นะเราจะได้รู้กันว่า ใครเนี่ยจะตายก่อนกัน นะเพราะผมเป็นคนไม่กลัวตาย นะ คุณเคยพูดเรื่องการหลั่งเลือดนะ ผมก็บอกให้คุณไปจูงลูกจูงมือลูกเมียคุณมา ผมถ้าลงท้องถนนนะผมจะจูงมือ ลูกผมลงมาด้วย นะ มันไม่มีใครกลัวใครนะครับ สิ่งที่ผมต้องพูดแบบนี้ไอ้นี่ไม่ใช่คำขู่นะคุณอยากได้ม็อบ ก็จะได้ม็อบ อาจจะขัดกับท่านสมชายในรอบหลังที่บอกว่า บ้านเมืองอย่าให้วุ่นวายเลยผมว่าแม่งวุ่นวายอีกสักทีก็ดี เอาให้ รู้ดำรู้แดงกันเท่านี้นะครับ เพราะตั้งแต่กปปสมานะครับผมพยายามจะเรียนคุณสุเทพในฐานะแกนนำเสมอนะครับว่า ต้องนำการปฏิวัติของประชาชนให้เกิดขึ้นจริง นะครับไม่ใช่การปฏิวัติที่นำด้วยทหารแล้วก็กลับเข้าสู่วงจรอุบาท เหมือนกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นี่ก็เชียร์ท่านนายกนะเชียร์จนเหนื่อย นะครับเรียน แต่เมื่อโดดเข้ามาสู่วงจรของการเลือกตั้งนะครับอีพรรคการเมืองทั้งหลายก็ทำเหมือนเดิมเริ่มต้นตั้งเรื่องในการที่ทุจริตคอร์รัปชันเอาทรัพย์สมบัติชาติให้กับกลุ่มทุนสามาน ผมเรียนแบบนี้อาจจะไม่มีใครเอากับผมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณลงผมจะลงจะมีกี่คนก็ตามแต่เหตุผลเลยครับ เพราะพรรคอนาคตใหม่และธนาธรเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ ในการเดินเข้าสู่การเมืองในระบบรัฐสภาเพื่อที่จะมาบริหารประเทศ เอาให้เห็นหน้าผมด้วยพร้อมๆกับจอเนี่ยว่า ไอ้คนเนี้ยนี่ไอ้หน้าตาที่เงยหน้าอยู่บนจอเนี่ยนะครับ มันหลอกลวง คนที่ลงคะแนนให้มันมาตั้งแต่ต้น เลว ไปฟ้องได้ที่บอกว่าเลวเนี่ยนะครับ เพราะ ในหนังสือเล่มนี้นะครับเปิดตัวออกมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อีกคนสัมภาษณ์ก็ถามว่า อยากเป็นนายกรัฐมนตรีไหม เขาตอบเองเขาไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเขาอยากได้สสเยอะๆเพื่อต่อรองกับจุดๆๆเนี่ย ท่านผู้ชมดู จุดๆๆนั้นนะครับ ผมแปลให้หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ขี้ขลาดไม่กล้าพูด นะครับภาษาเนี่ยมันชอบพูดผมก็ชอบเหมือนกัน นะครับคือ คนต้องเจอเนี่ยมันถึงจะ ทำให้มันรู้สึกว่า มันพอสมควรกันนะครับ ขยายความต่อว่าเขาต้องการ ให้มีสสเยอะๆเพื่อไปต่อรองกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่มีสสเยอะๆเพื่อที่จะมาบริหารประเทศเพื่อจะทำให้ประเทศเนี่ยดีขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยได้ยิน ว่าพรรคอนาคตใหม่บอกว่าจะทำให้ชาวนาดีขึ้นอย่างไรชาวสวนยางดีขึ้นอย่างไรพี่น้องที่ค้าขายรถเข็นรายเล็กรายน้อยที่อยู่ข้างถนนจะดีขึ้นอย่างไรมีแต่ด่ากองทัพมีแต่ด่าศาลเหตุผลอะไรฮะ เหตุผลอะไรดูเหตุผลข้างล่าง ที่เขาเขียนไว้ มันเขียนว่า คือถ้าเขาจะจัดการกับสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เนี่ยนะครับ เขาต้องจัดการกับ กองทัพและศาลก่อน เพราะเขาคิดว่า สององค์กรนี้ เป็น ขาอันค้ำยันของสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ ก็มีคนถามผม ผมบอกว่าผมก็ไม่ได้จงรักภักดีอะไรนักหนากับสถาบันพระมหากษัตริย์หรอกครับเป็นเหมือนคนไทยทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ อะไรแบบนี้ ความจงรักภักดีที่ว่าเนี่ยมันจงรักภักดีอยู่บนหลักที่ว่า สถาบันนี้มีความสำคัญกับบ้านเมืองในการเป็นแกนของบ้านเมืองผมก็เคยถามว่ามันจะอะไรนักหนา ฮะทำไมพูดเรื่องทุนสามานทำไมไม่ไปด่า CP ว่าเข้ามาจะครอบงำ IEC ยังไงรัฐบาลนี้นะเริ่มต้นแล้วไปเชื่อมโยงกันทำไมไม่ทำทำไมไม่ไปศึกษาว่ามี คนที่เป็นชาวนาชาวไร่อยู่กี่ล้านคน13ล้านคนเป็นยังไงเขาทำมาหากินถูกไอ้บริษัทค้าข้าวหนึ่งในนั้นคือ CP กดขี่ขูดรีดยังไงรู้หรือไม่ว่ามีบริษัทไหนที่มันจ่ายเงินเนี่ยพรรคการเมืองทั้งหลาย ไปทำไปหาทางออก ไปนำเสนอทางออกว่าเราจะยืนอย่างไรนะที่ความเข้มแข็งเคยได้พูดไหมว่าสถานการณ์การเงินโลกมันเป็นยังไงสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันเป็นยังไงเราจะตั้งรับยังไงไม่มีคนเสนอว่าต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงมันก็บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ดี นะ คือพูดแล้วมันเหมือนกับรุนแรงผมไม่ได้ใช้อารมณ์นะผมก็เป็นคนแบบนี้ นะมึงชอบพูดพูดหากูก็ชอบนะ ยิ่งกว่าคนใต้นะด่าได้เลยนี่ นะไม่นี่พูดโลกโซเชียลผมไม่ได้พูดทางเนชั่นเพราะนั้นนะอยากลงท้องถนนลงมา แล้วเจอกัน